ครับ
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์วันหยุดยาว 4 วันที่ผ่านมาก็คือวันที่ 27 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ วันที่ 27 กรกฎาคมค่ะ ผู้สื่อข่าวของ POLICETV เนี่ยนะคะก็ได้ลงพื้นที่ไปทำข่าวบริเวณที่สถานีขนส่งหมอชิดนะคะซึ่งจุดนั้นเนี่ยก็จะมีตำรวจนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยคอยให้บริการดูแลประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาอยู่นะคะ ในขณะนั้นค่ะก็มีเด็กชาย 2 คนเป็นวัยรุ่นนะคะ เดินทางเข้ามาแจ้งความขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย เนื่องจากว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยนะคะ นั่งวินรถจักรยานยนต์เดินทางมาที่สถานีขนส่งหมอชิด เพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่ว่าโดนวินรถจักรยานยนต์คันนั้นที่มาส่งเนี่ยเรียกเก็บค่าบริการมากถึง 450 บาท และบังคับข่มขู่ให้โอนเงินด้วย ถ้าไม่ยอมโอนนี่ไม่ได้เลยนะคะ
ครับ
วันนั้นน้องก็เลยตัดสินใจเดินมาแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะซึ่งทีมข่าวของเราอยู่ในที่เกิดเหตุพอดีนะคะแล้วก็ล่าสุดเป็นความคืบหน้าล่าสุดเลยค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
อืม
ก็ได้ออกมาชมเชยเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางซื่อเนี่ยแหละค่ะ ที่ให้การช่วยเหลือน้องทั้งสองคนนะคะที่ถูกล่อลวงแล้วก็กรรโชกทรัพย์ไปนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการติดตามดำเนินคดีนะคะ พร้อมออกค่าใช้จ่ายให้กับน้องๆทั้งสองคนด้วยค่ะ กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางซื่อนะคะนำโดยพันตำรวจโทวรพัฒน์สุขไทย รองผู้กำกับปราบปรามสน.บางซื่อค่ะ ได้ให้การช่วยเหลือเด็กชายสองพี่น้อง ที่ถูกผู้ขับขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างเถื่อนนะคะ ไม่ใช่วินจริงๆเนี่ยนะคะ ใช้อุบายกรรโชกทรัพย์ ขณะที่จะเดินทางไปสถานีขนส่งหมอชิด เพื่อกลับบ้านเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางซื่อได้มีการสืบสวนติดตามผู้ก่อเหตุดำเนินคดีตามกฎหมาย ขณะเดียวกันก็ได้มีการช่วยเหลือเด็กชายทั้งสองคน พูดคุยทำความเข้าใจและปลอบใจครอบครัวของเด็กนะคะ และมอบเงินค่าโดยสารรถประจำทาง บริการรับส่งเพื่อให้คลายความกังวลเรื่องของความปลอดภัยด้วย และมีการดูแลค่าอาหารระหว่างดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุนะคะ จนสร้างความประทับใจให้กับเด็กๆทั้งสองคน และครอบครัวของเด็กทั้งสองคนด้วย ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคม ต่อเนื่องมาจนถึงวันที่ 1 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมาค่ะ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเผยถึงกรณีนี้ท่านบอกว่าทางพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านได้กล่าวชมเชยการปฏิบัติงานของตำรวจสน.บางซื่อนี่นะครับที่ใส่ใจทุกร้อนของพี่น้องประชาชนให้ความช่วยเหลือเด็กชายทั้งสองคนอย่างเต็มที่ทั้งการติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างรวดเร็วและก็ยังสละเงินส่วนตัวเพื่อดูแลอำนวยความสะดวกให้กับเด็กชายทั้งสองคนที่ตกเป็นเหยื่อช่วยให้คลายความกังวลใจลงไปได้นะครับ ขณะที่รองผู้กำกับการปราบปรามสน.บางซื่อท่านบอกว่าเมื่อทราบพฤติการของผู้ก่อเหตุก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดทันทีนะครับสืบสวนจากเลขบัญชีที่เด็กโอนเงินไป จึงทราบตัวผู้ก่อเหตุในทันทีนั่นก็คือนายขวัญชัยขณะที่เด็กทั้งสองคนก็คือมีคนโตคนหนึ่งแล้วก็คนเล็กอีกคนหนึ่งนี่นะครับ
ค่ะ
ยืนยันว่าจะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าได้ซื้อตั๋วโดยสารเอาไว้แล้วก็เลยพาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนที่สน.บางซื่อและก็นัดหมายให้มาดำเนินคดีในภายหลังซึ่งขณะนั้นเด็กทั้งสองคนอาการก็ค่อนข้างอิดโรยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็เหนื่อยไม่มีเงินติดตัว
อืม
ตนเองก็เลยมอบเงินให้จำนวน500 บาทเพื่อเป็นค่าอาหารระหว่างเดินทางกลับบ้านโดยระหว่างเด็กเดินทางตนก็โทรศัพท์ไปพูดคุยเป็นระยะระยะก็คือพอขึ้นรถทัวร์ไปแล้วนี่นะครับคุณผู้ชมก็โทรไปติดตามด้วยนี่นะครับเมื่อผู้ปกครองทราบเรื่องก็ไม่สบายใจเกรงว่าเด็กจะได้รับอันตรายก็เลยพูดคุยทำความเข้าใจกับเด็กและก็ครอบครัวโดยเด็กเนี่ยต้องการคืนความยุติธรรมให้ตนเองตามกระบวนการของกฎหมายนั่นเองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ